สวัสดีครับ บี จี Premium Auto Xenon นะครับ วันนี้ส่งงานกับ Toyota Fortuner ครับผมสตาร์ทรถครับ อ่าเมื่อสตาร์ทรถนะครับ ตัว Daylight ออดี้จะขวาซ้ายขวาหนึ่งทีนะครับ คันนี้นะครับโคมตรงของลูกค้าครับ เป็นชุดโปรเจคเตอร์โรงงานนะครับ ลูกค้าบอกไม่สว่างวันนี้นะครับ ได้เข้ามาทำการปรับเปลี่ยนชุดโปรเจคเตอร์ BI-VOX เก้าจุดหนึ่ง ครับ พร้อมด้วย Ballast Fast สิบ ห้าสิบห้า วัตต์นะครับผม อ่า ตัว Daylight นะครับ เป็นแบบ Turn Running นะครับ เปิดไฟเลี้ยวนะครับ นี่เป็นแบบไฟเลี้ยววิ่งเลยนะครับผม อ่าครับ ปิดไฟเลี้ยวครับ เปิดไฟหรี่ครับ เมื่อเปิดไฟหรี่อะครับก็จะติดเป็นมวยเมมไซนะครับ เปิดไฟต่ำครับ ชุดโปรเจคเตอร์ของร้านเรานะครับ เป็นไบซีนอนสูงต่ำในตัวนะครับ ไฟสูงครับ เมื่อเปิดไฟสูงนะครับ จะทำงานควบคู่กับตัวหลอดไฟสูงเดิมด้วยนะครับผม เรามาดูแสงหลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งมานะครับ นี่นะครับ คาราคมๆนะครับ แสงเข้มๆนะครับ เปิดไฟสูงที่สว่างทั้งซอยนะครับ ดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ ทางร้านนะครับ มีท่อตั้งไฟระดับมาตรฐานลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเฟซบุ๊ก บี จี Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ